หมดความเห็น หมดความเห็น หมดความเห็นก็ไม่ต้องเห็นผิด ไม่ต้องเห็นถูกนะครับ ไม่ต้องเห็นดี ไม่ต้องเห็นชั่ว ไม่ต้องเห็นบุญเห็นบาป ไม่ต้องเห็นกุศลอกุศลนะครับ หมดความเห็นตัวนะครับ หมดความเห็น เมื่อหมดความเห็นก็ไม่ต้องคิดนะครับ ไม่มีความคิด ไม่มีความการเลี้ยงชีพ ไม่มีการทำมาหาเลี้ยงชีพ ไม่มีการงาน ไม่มีความพูด ไม่มีความเพียร ไม่มีความระลึก ไม่มีความตั้งใจ ไม่มีความรู้ความเข้าใจ หมดความเห็นเขาเรียกว่าไม่เดินมรรคนะครับ ทั้งมิจฉามรรคและสัมมามรรคนะครับ ก็ว่างสว่างสงบเย็น เพราะถ้ามีความเห็นเมื่อไหร่แล้ว มันมีมรรคทันที มีทางให้เดินผิดเดินถูกนะครับ ต้องหยุดเดินนะครับ เมื่อหมดความเห็นก็ไม่ต้องเดิน ไม่มีตัวตนของผู้เดิน และก็จุดเริ่มต้นและจุดหมาย และก็ระหว่างทาง หมดความเห็นนะครับ ก็ไม่เดินไปสู่ตัณหา หรือว่าความทุกข์ หรือว่าจะทุกข์จะสุข จะมีไม่มีจะเป็นไม่เป็นจะได้ไม่ได้ก็ละขาดนะครับ เพราะว่าหมดความเห็น เมื่อหมดความเห็นก็หยุดนะครับ หยุดก็เลิกกันก็ว่างก็จบนะครับ ก็เคลียร์ก็คลายก็สิ้นสุดยุติ เขาเรียกว่ายุติธรรม ยุติธรรมทั้งโลกิยธรรมและโลกุตตรธรรมนะครับ หมดความเห็นนะครับ ไม่ต้องผิดถูกดีชั่วละ ไม่ต้องโลภไม่ต้องทำ เมื่อหมดความเห็นก็หยุดเจริญมิจฉามรรคและสัมมามรรคนะครับ ไม่ต้องเป็นทุกข์เป็นกังวลนะครับ เพราะว่าถ้าเรายังไม่หมดความเห็นมันก็ยังเจริญมรรคอยู่ มิจฉาบ้างสัมมาบ้าง ตัณหาบ้างทุกข์บ้างนะครับ แต่มันก็ติดมันก็ตัน มันก็ข้องค้างก็จะมีอารมณ์ตลอด มีความรู้สึกตลอด มีใจ มีความพยายามความต้องการ ยึดครอบครองจะเอาให้ได้ เอาให้มีให้เป็น ในเรื่องของวัตถุกาม พัสดุกาม กิเลสกาม เรื่องคนเรื่องสัตว์ เรื่องวัตถุนะครับ เรื่องอารมณ์ เรื่องความรู้สึก เมื่อหมดความเห็นก็ไม่ต้องมีอะไร ไม่ต้องเป็นอะไร ไม่ต้องเอาอะไร ไม่ต้องอยากได้อะไร ไม่ยึดอะไร หมดความเห็นแล้วมันก็ว่าง มันปล่อยวาง ไม่กังวล ไม่ยึดถือนะครับ ที่จะปรุงแต่ง ที่จะตกแต่ง หรือว่าวิตกวิจารณ์ หมดความเห็นนะครับ เมื่อหมดความเห็นแล้วมันก็หมดตัวตน หมดความเป็นสัตว์บุคคลนะครับ หมดรูป หมดเวทนา หมดสัญญา หมดสังขาร หมดวิญญาณ ไม่ต้องต่อรูปต่อเวทนาต่อสัญญาต่อสังขารวิญญาณ ไม่ต้องต่อหูต่อตาต่อใจนะครับ ไม่ต้องตามหูตามตาตามใจ นะครับหมดความเห็นก็ตัดนะครับมันตัด ไม่ต้องเชื่อมต่ออดีตปัจจุบันอนาคตภายในภายนอก นะครับหมดความเห็นก็ไม่ต้อง ใช่ไม่ใช่จริงไม่จริงได้ไม่ได้มีไม่มีเป็นไม่เป็นนะครับหมดความเห็นมันก็ต้อง ห่วงเรื่องงามไม่งามสุขหรือ ทุกข์ตัวตนหรือไม่ใช่ตัวตนแน่หรือไม่แน่ นะครับหมดความเห็นก็หมดอนิจจังทุกขังอนัตตาไปด้วย หมดความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไปด้วย นะครับหมดความเพลินพอใจอยากใคร่ไปด้วย นะครับหมดจิตหมดใจหมดอารมณ์หมดความรู้สึก หมดวิญญาณ นะครับหมดอดีตปัจจุบันอนาคต ที่จะครอบงำครอบครองหรือว่า ข้องใจนะครับหรือว่าติดข้อง หมดความเห็นนะครับหมดความเห็นก็ ไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอที่จะ อะไรกับอะไรจะได้จะมีจะเป็น จะพบจะเจอจะพรากจะเจอจะจากจะมีค่าไม่มีค่ามีความหมายมีความหมาย มีความสำคัญมีความสำคัญก็ไม่ต้องห่วง จะได้การได้เกียรติได้กินจะได้ความสุขสงบสะดวกสบาย จะมีจะเป็นจะดีจะเด่นจะดัง นะครับหมดความเห็นแล้วก็ ไม่จะและไม่จึงไม่จ้องไม่ต้องไม่ตั้งละไม่ต้องกำหนดเพ่งพิจารณาจะเอานั้นเอานี้ไม่เอานั้นไม่เอานี้ จะได้นั้นได้นี้ไม่ได้นั้นไม่ได้นี่จะมีนั่นไม่มีนี่จะถูกจะผิดจะดีจะชั่วจะบุญจะบาปจะใช่ไม่ใช่จะจริงไม่จริงก็ไม่ต้องห่วงแล้ว เมื่อหมดความเห็นแล้วมันก็สบายเหมือนคนหมดหนี้หมดโรค หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเวรหมดกรรมหมดเคราะห์ หมดกิเลสหมดวิบาก ก็หมดห่วง หมดความเห็น นะครับหมดความเห็นก็ไม่ต้องทะเลาะกับตัวเอง ไม่ต้องตกลงตัดสินใจ ทำความเข้าใจกับตัวเองและผู้อื่นนะครับไม่ต้องอวดตัวอวดตน อวดสัตว์อวดบุคคลอวดวัตถุกับตัวเองและผู้อื่นไม่ต้องอวดรู้อวดเห็นอวดดีอวดเก่ง อวดมีอวดเป็นนะครับไม่ต้องแล้ว พอหมดความเห็นแล้วไม่มีอะไรจะอวดไม่มีอะไรโชว์ นะครับไม่มีอะไรจะได้จะเป็น ทุกอย่างมันโล่งมันโปร่งมันเบามันบางมันสลาย นะครับมันหมด ความเห็นเมื่อหมดความเห็นมันก็หลุดพ้น หลุดพ้นก็ว่าง นะครับไม่ต้องรู้ไม่ต้อง รู้ไม่ต้องเห็นไม่ต้องเข้าใจไม่ต้องตัดสินใจ ไม่ต้องวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์นะครับหมดความเห็น หมดความเห็นแล้วก็ ช่างมันแล้วแต่ไม่อะไรกับอะไร นะครับไม่คอย รู้อยู่ ไม่คอยเห็นอยู่ไม่คอย จึงจ้องต้องตั้งกำหนดเพ่งอยู่ ไม่คอยรอคอยจะเอาให้ได้จะมีจะเป็นให้ได้จะต้องให้ได้ ไม่ต้องแล้วไม่ต้องสักอย่าง หมดความเห็นนะครับ หมดความเห็นก็หมดเรื่อง หมดเรื่องส่วนตัวครอบครัวสังคมโลกจักรวาลเรื่องโลกเรื่องธรรม หมดความเห็นนะครับ ไม่ต้องเป็นไปต่างๆนานา ไม่ต้องปรุง ไม่ต้องแสวงหา ไม่ต้องรักษา ไม่ต้องปกป้อง ไม่ต้องสูญเสีย ไม่ต้องทำลาย ไม่ต้อง เก็บซ่อนนะครับ ไม่ต้องสูญเสีย นะครับ หมดความเห็น นะครับ หมดความเห็น หมดความเห็นถูกเห็นผิดเห็นดีเห็นชั่วเห็นบุญเห็นบาปเห็นดีเห็นงาม เห็นไม่ดีไม่งาม หมดความเห็นก็หมดเรื่อง นะครับ หมดเรื่องความเป็น ก็เลยหมดสังโยชน์หมด กิเลสอุปกิเลสสังโยชน์เมถุนสังโยชน์ หมดความเพลินพอใจอยากใคร่หมดอวิชชาตัณหามานะทิฏฐิอุปทาน หมด นะครับ หมดความเห็นก็ไม่ต้องเข้าต้องออก ไม่ต้องไปต้องมา ไม่ต้องมีไม่มีเป็นไม่เป็นได้ไม่ได้ จริงไม่จริงใช่ไม่ใช่จะเป็นความฝันความจริงจะเป็นสมมุติวิมุตติ หมดความเห็น เป็นสังขารวิสังขารเป็นธาตุอาธาตุธรรมธรรม เป็นโลกียธรรมโลกุตตรธรรม หมดความเห็นไม่ต้องเป็นอะไรกับอะไร นะครับ ไม่ต้องห่วงได้ห่วงมีห่วงเป็น ไม่ต้องกังวลเรื่องได้เรื่องมีเรื่องเป็น นะครับ ไม่ต้องสุขทุกข์เฉยๆรอคอยคาดหวังกับความได้ความมีความเป็น หมดความเห็นก็เลยสงบสติอารมณ์ สงบใจ ระงับสังขาร ทั้งกายสังขารวจีสังขารและจิตสังขาร หมดความเห็นก็ไม่ต้องมีสัญญาเจตนาภาษามนสิการ ในปัจจุบันอดีตอนาคตภายในภายนอก นะครับ ไม่ต้องมี เขามีเรามีของเขาของเราเป็นเราเป็นเขาเป็นตัวเป็นตน เป็นสัตว์เป็นบุคคล นะครับ หมดความเห็น นะครับ หมดความเห็นก็เลย วิเวกนะครับกายวิเวกจิตวิเวกอุปธิวิเวก นะครับ ไม่วุ่นวาย สงบไม่ฟุ้งซ่าน เย็นไม่เร่าร้อน เงียบสงัด ไม่โหวกเหวกวุ่นวายอยู่ภายในภายนอก หมดความเห็น นะครับ ไม่ต้องต่อไปไม่ต้องต่อเนื่อง ไม่ต้องติดต่อ ไม่ต้องเกี่ยวพันไม่ต้องเกี่ยวข้อง นะครับ ไม่ต้องอะไรกับอะไร นะครับ หมดความเห็น ไม่ต้องมีข้อแม้เงื่อนไขอะไร ไม่ต้องปรุงแต่งอะไร หมดความเห็นแล้วมันก็สิ้นสุดมันก็จบ นะครับ มันไม่ อะไรกับอะไรไปเอง นะครับ มันไม่ต้องไปเอง มันไม่ตั้งไปเอง มันไม่กำหนดเพ่งพิจารณาไปเอง มันตัดขาดไปเอง มันหลุดมันพ้นไปเอง นะครับ แค่หมดความเห็น หมดความเห็นก็ ไม่ต้องเป็นทุกข์ เพราะความเห็นไม่ต้องเป็นสุข ไม่ต้องหัวเราะร้องไห้ ไม่ต้องยิ้ม ไม่ต้องหัวเราะ ไม่ต้องร้องไห้ ไม่ต้องอมยิ้ม ไม่ต้อง ตลก ไม่ต้องขำนะครับ ไม่ต้องสุขทุกข์นะครับ หมดความเห็น นะครับ ไม่ต้องขัดแย้งขัดคอขัดใจขัดผลประโยชน์ ไม่ต้องเหมือนหรือแตกต่างกัน นะครับ ไม่ต้องคล้ายๆกันนะครับ หมดความเห็นแล้วก็แล้วไป ทุกอย่างก็ คืนสู่สภาพที่เป็นสุญญตา ความว่าง เพราะถ้ายังมีความเห็นแล้วมันไม่ว่าง มันวุ่นวายกับความเห็นความคิด การเลี้ยงชีพความเพียรความระลึกความตั้งใจ กับตัณหากับทุกข์กับหนทาง ซึ่งมันก็ไม่พ้นตัวตนสัตว์บุคคลเราเขา หมดความเห็นเสียก็หมดเรื่องทุกข์เรื่องสมุทัยเรื่องนิโรธเรื่องมรรคเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาเรื่องปฏิจจสมุปบาทเรื่องสติปัฏฐานสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดมรรคมีองค์แปดก็หมดห่วงเรื่องการตรัสรู้นะครับหมดห่วงเรื่องการตรัสรู้ในวัตถุกามวัตถุกามในเรื่องกิเลสเรื่องกรรมเรื่องวิบากเรื่องโลกเรื่องสมมติเรื่องบัญญัติเรื่องสัจจะเรื่องปรมัตถ์นะครับไม่ต้องห่วงเรื่องการตรัสรู้หมดความเห็นแล้วก็จบการตรัสรู้นะครับทั้งที่เป็นโลกิยธรรมและโลกุตตรธรรมนะครับหมดความเห็นก็จบนะจบเคลียร์คลายสิ้นสุดนะครับไม่ต้องแสวงหาความสุขไม่ต้องดับทุกข์ไม่ต้องดับสุขนะครับไม่ต้องเกิดสุขไม่ต้องดับทุกข์ไม่ต้องไม่มีเพื่อให้มีไม่ต้องไม่เป็นเพื่อให้เป็นนะครับไม่ต้องได้เพื่อให้ได้ไม่ต้องเอาเพื่อให้เอานะครับหมดความเห็นหมดความเห็นก็ไม่มีอะไรจะพูดไม่มีอะไรจะกล่าวไม่มีอะไรจะคิดจะพูดจะทำไม่มีอะไรจะพยายามระลึกตั้งใจหมดความเห็นก็หมดสัญญาหมดเจตนาหมดภาษาหมดมนสิการกายสังขารก็ระงับวจีสังขารก็ระงับจิตสังขารก็ระงับครับหมดความเห็นก็หยุดการดูการฟังดมกลิ่นสัมผัสสัมพันธ์นะครับหยุดจดหยุดจำหยุดอ่านหยุดเขียนหยุดเรียนรู้หยุดแสวงหาการพบพรหมจรรย์วัตถุกามกิเลสกามประสบกามนะครับหมดความเห็นนะครับหมดทิฏฐิหมดตัณหาหมดอวิชชาหมดอุปทานในปริยายนะครับหมดความเห็นละดีไม่มีเรื่องกลุ้มไม่มีเรื่องกังวลไม่มีเรื่องอะไรให้อยากหมดความเห็นนะครับด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับหมดความเห็นเห็นแก่ตัวเห็นผิดเห็นดีเห็นชอบเห็นงามเห็นถูกครับก็หมดทุกข์หมดความกังวลหมดความเครียดหมดความเก็บกดหมดโลกส่วนตัวส่วนรวมนะครับหมดชีวิตส่วนตัวหมดชีวิตในสังคมหมดชีวิตทางโลกทางธรรมหมดความเห็นนะครับก็ไม่ต้องเดือดร้อนแล้วหมดความเห็นไม่ต้องกังวลไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องสับสนไม่ต้องรอคอยคาดหวังอะไรไม่ต้องดิ้นรนเพื่อจะได้จะมีจะเป็นอะไรหมดความเห็นนะครับไม่ต้องทำร้ายทำลายนะครับไม่ต้องจึงจ้องต้องตั้งกำหนดเพ่งพิจารณาอะไรหมดความเห็นทุกอย่างก็แล้วแล้วไปทุกอย่างก็ว่างทุกอย่างเข้าสุญญตาเข้าสู่สุญญตาหมดเมื่อหมดความเห็นแล้วไม่ดำรงอยู่ไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่เอาแต่ใจเอาแต่อารมณ์เอาแต่ความรู้สึกเอาแต่ดีๆนะครับไม่ต้องดึงดูดผลักดันไม่ต้องแยกแยะไม่ต้องเยอะแยะนะครับไม่ยุ่งเหยิงนะครับหมดความเห็นแล้วก็สงบสติอารมณ์สงบใจสงบกายวาจาใจสงบตาหูจมูกลิ้นกายใจสงบสติอารมณ์นะครับ ก็สิ้นทุกข์ไม่มีทุกข์ไม่เป็นทุกข์เพราะว่าการหมดความเห็นก็คือหมดความเห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้ เห็นแก่ส่วนตัวครอบครัวสังคม เห็นแก่ความสุขสะดวกสบาย เห็นแก่ความสะอาดสว่างสงบ เห็นแก่การได้การมีการเป็น เมื่อหมดความเห็นก็ว่าง ว่างก็ไม่ยุ่งละไม่ยากละไม่ลำบากละไม่เหนื่อยละ ไม่ต้องรอคอยคาดหวังไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องแสวงหาไม่ต้องครอบครอง ไม่ต้องเป็นสัตว์ ไม่ต้องเป็น ตัวเป็นตนนะครับไม่ต้องเป็นเรื่องเป็นราวไม่ต้องเป็นภาระ ไม่ต้องเป็นปัญหา ไม่ต้องเป็นกังวล นะครับไม่ต้องเป็น ต้องเสพต้องเสวย อะไรกับอะไรอีก ครับ หมดความเห็นด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับหมดความเห็นดีๆ ก็หมดทุกข์นะครับหมดความเห็นด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับหมดความเห็น